สวัสดีค่ะ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติมาตรการเยียวยาล่าสุดค่ะ เพิ่มเติมใน ห้า สาขาอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากประกาศล็อกดาวน์ เฉพาะในพื้นที่ สิบ จังหวัดสีแดงเข้ม โดยจะช่วยเหลือแรงงานในระบบประกันสังคม และนอกระบบประกันสังคม ระยะเวลาช่วยเหลือ หนึ่ง เดือน ได้แก่ หนึ่ง สาขาการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า สอง สาขาการขายส่งและขายปลีก สาม สาขาการซ่อมยานยนต์ สี่ สาขากิจกรรมการบริหารและสนับสนุนวิชาชีพ วิทยาศาสตร์และกิจกรรมวิชาการ ห้า สาขาข้อมูลข่าวสารและการศึกษา จะได้รับการช่วยเหลือเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ได้รับความช่วยเหลือ สองพันห้าร้อย บาทต่อคน และลูกจ้างที่ได้รับชดเชยจะได้รับเงินเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง รวมไม่เกินคนละ หนึ่งหมื่น บาท สอง ผู้ประกอบการจะได้รายละ สามพัน บาทต่อลูกจ้าง หนึ่ง คน จำกัดไม่เกิน สองร้อย คนค่ะ สาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ จะได้รับความช่วยเหลือ ห้าพัน บาท สำหรับผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ตามมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ที่ยังประกอบอาชีพอยู่ในปัจจุบัน ให้เตรียมหลักฐานเพื่อลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ เพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือจำนวน ห้าพัน บาท นอกจากนี้จะได้ลดค่าน้ำค่าไฟ แบ่งเป็นลดค่าไฟในพื้นที่สีแดงเข้ม สิบ จังหวัด ระยะเวลา สอง เดือน คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม สอง ลดค่าน้ำในพื้นที่สีแดงเข้มระยะเวลา สอง เดือน คือเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายนค่ะ สำหรับรายละเอียดทั้งหมด ทีมโฆษกรัฐบาลจะแถลงในลำดับต่อไปค่ะ และนี่ก็เป็นมติที่ประชุมเกี่ยวกับการเยียวยาล่าสุด สำหรับท่านที่มีข้อสงสัยสามารถฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้งในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ